Tech It Easy รู้ทันรู้ไว เข้าใจ Tech
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Tech It Easy รู้ทันรู้ไวเข้าใจ Tech นะครับ EP นี้พี่มิ้งก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมการเสพสื่อของแต่ละเจนนะครับ ที่เปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่มีการระบาดของ Covid-19 นะฮะในช่วงภาวะวิกฤต Covid-19 นี้นะครับคงไม่อาจจะปฏิเสธได้ว่าการเสพข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องสำคัญมากอีกครั้งนะครับและแน่นอนว่าด้วยข้อจำกัดต่างๆแล้วก็เทคโนโลยีในปัจจุบันที่มันพัฒนามากขึ้นเนี่ยก็ทำให้สถานการณ์เหล่านี้เป็นตัวกระตุ้นนะฮะพฤติกรรมการเสพสื่อซึ่งแน่นอนนะครับโดยพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยมันก็มีมานานแล้วแหละแต่พอมี Covid-19 ระบาดปั๊บนะฮะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในแต่ละเจนแต่ละช่วงอายุก็มีความแตกต่างกันไปนะครับอันนี้เป็นผลการสำรวจของ Global Web Index นะครับมีการทำการสำรวจกลุ่มตัวอย่างจำนวน 4,000 คนตั้งแต่อายุช่วง 16 ถึง 64 ปีนะครับโดยโฟกัสอยู่ในอเมริกาแล้วก็ UK เพื่อดูว่าคนแต่ละเจนแต่ละช่วงอายุนั้นมีพฤติกรรมการเสพสื่อที่เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันเริ่มกันที่ Gen Z หรือ Gen Z นะครับเขาบอกว่าออนไลน์วิดีโอเนี่ยกลายเป็นสื่อหลักนะครับเมื่อถามว่ากลุ่มตัวอย่างใน Gen Z หรือ Gen Z เนี่ยมีแนวโน้มจะเสพสื่ออะไรหรือเสพอะไรเพิ่มขึ้นตั้งแต่วิกฤตการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นก็พบว่ากลุ่มนี้โฟกัสไปที่ออนไลน์วิดีโอเป็นหลักครับรองลงมาก็คือพวกออนไลน์ทีวีและก็สตรีมมิ่งนะมาดู Millennial บ้าง Millennial หรือว่า กลุ่มที่เขาเรียกยุคปีเกิดปี 2000 นะเนาะเขาบอกว่าจะมีลักษณะของการเสพสื่อที่หลากหลายนะครับโดยกลุ่ม Millennial เนี่ยจะมีอายุอยู่ประมาณ 25-39 ปีนะครับก็ให้ความสำคัญกับการดูออนไลน์วิดีโอเช่นเดียวกับ Gen Z นะฮะแต่ก็มีการกระจายไปยังสื่ออื่นๆด้วยเช่นออนไลน์ทีวี broadcast ทีวีออนไลน์ press นะฮะซึ่งอาจจะมองได้ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยพยายามจะหาข้อมูลที่หลากหลายแหล่งแล้วก็เป็นกลุ่มที่เสพคอนเทนต์มากกว่ากลุ่ม Gen Z นะครับ มาที่ Gen X บ้างแหมรุ่นพี่มิ้งเลยอันนี้โฟกัสไปที่ทีวีเป็นหลักเลยนะครับสำหรับกลุ่ม Gen X หรือว่าอายุ 40-54 ปีเนี่ยพบว่ากลุ่มตัวอย่างใช้เวลากับทีวีมากขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในขณะที่สื่ออื่นๆก็มีการกระจายลดหลั่นลงมานะฮะการเสพสื่อออนไลน์ก็มีบ้างแต่จะเน้นหนักไปที่ช่องทีวีออนไลน์มากกว่านะครับ มาที่เจนต่อไป Baby Boom นะครับอันนี้คุณรุ่นคุณพ่อคุณแม่เนาะ เขาบอกว่ารุ่นนี้ยังเน้นทีวีอย่างเดียวเลยเพราะว่าให้ความสำคัญกับทีวีในกลุ่ม Baby Boom เนี่ยซึ่งเราอาจจะพอเข้าใจว่าด้วยกลุ่มนี้เนี่ยใช้ดิจิตอลน้อยกว่ากลุ่มอื่นๆก็จะใช้ช่องทีวีเป็นช่องหลักในการเสพหรือว่าสื่อข้อมูลนะครับในขณะที่สื่ออื่นๆมีสัดส่วนที่น้อยกว่าคนเจนอื่นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ กลุ่ม Gen Z และก็ Millennial เนี่ยมีแนวโน้มจะสมัครบริการคอนเทนต์มากขึ้นนะครับเมื่อมีการสำรวจต่อคนกลุ่มไหนว่า มีแนวโน้มจะสมัครบริการคอนเทนต์จากผู้ให้บริการต่างๆ ซึ่งแต่เดิมไม่เคยสมัครเลยนะฮะก่อนช่วงวิกฤต แต่พอว่ามีวิกฤตตรงนี้ปุ๊บก็พบว่าคน Gen Z และก็ Millennial เนี่ยมีแนวโน้มจะสมัครมากกว่ากลุ่มอื่นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อันนี้ก็เป็นการสำรวจจากทาง อะไรนะตัว Global Web Index นะครับที่เขาสำรวจมาทั่วโลก ตอนนี้มาดูตรงนี้บ้างนะครับ จากจังหวะตรงนี้เองเนี่ยมันก็เลยทำให้หลายคนมองว่ามันก็เป็นจังหวะของการที่คนเสพสื่อเยอะขึ้นเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่มีคนเสพสื่อเพิ่มมากขึ้นทั้งทีวีดิจิตอลทีวีปกตินะฮะแล้วก็พวกโซเชียลมีเดียอย่างในประเทศจีนเนี่ยพบว่าช่องทางนี้กลายเป็นช่องทางหลักของคนที่จะเสพสื่อแม้กระทั่งผู้สูงอายุเองที่จีนก็รับสื่อจากโซเชียลมีเดียเพิ่มมากขึ้นกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับขณะที่คนไทยก็อ่านข่าวมากขึ้นโดยเช็คข่าวอย่างน้อย 12 ครั้งต่อสัปดาห์นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือถ้าเราเป็นคนทำธุรกิจหรือทำแบรนด์ที่ต้องการสื่อสารเนี่ยก็ควรจะใช้โอกาสนี้ในการโฆษณาผ่านสื่ออย่างสร้างสรรค์นะครับเพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภคได้มากขึ้นทั้งนี้นะครับจริงอยู่ที่ช่วงเวลานี้อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมของหลาย Product หรือหลายสินค้าแต่ก็มีหลายๆ Product หลายสินค้าที่เหมาะสมเหมือนกันเช่นสินค้าพรีเมียมบางอย่างที่จะต้องเน้นการสร้างแบรนด์ในระยะยาวถ้าใช้ช่วงนี้นะครับผู้ประกอบการหลายคนก็อาจจะถอนตัวออกไปไม่โฆษณาแต่นี่ก็เป็นจังหวะของหลายๆแบรนด์ที่มองเป็นโอกาสที่จะทำให้คนสนใจตัวเองมากขึ้นนะครับดูเพิ่มมากขึ้นแม้จะมีความกังวลในเรื่องของกำลังซื้อของผู้บริโภคที่อาจจะชะงักไปในช่วงนี้แต่ก็ยังมีโอกาสอยู่ในตลาดอีกมากนะครับผู้ประกอบการต้องเร่งหาโอกาสและอย่าให้ตลาดต้องหยุดชะงักนะครับอันนี้ก็เป็นคำพูดหนึ่งที่เขาเรียกว่านักการตลาดเขาพยายามจะสื่อออกมานะครับที่สำคัญก็คือต้องปรับตัวให้ทันเทรนด์ผู้บริโภคไทยที่เปลี่ยนไปหลังจากนี้นะครับโดยสรุปแล้วนะครับสิ่งที่ประกอบการผู้ประกอบการเนี่ยควรปรับตัวก็คือวางเกมกลยุทธ์ใหม่เพื่อให้ทันกับพฤติกรรมผู้บริโภคในอนาคตนะมีอะไรบ้างคือ 1การปรับตัวจากออฟไลน์สู่ออนไลน์นะครับใครที่ยังขายออฟไลน์อยู่ตอนนี้อาจต้องคิดแล้วว่าจะใช้ช่องทางออนไลน์อย่างไรหรือร่วมมือกับบริการ Delivery อย่างไรบ้างเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพฤติกรรมคนก็จะเริ่มเข้าใจเริ่มคุ้นเคยที่จะใช้สิ่งเหล่านี้นะครับ 2การขยายพื้นที่การส่งเสริมให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นเพราะว่านี่คือโอกาสโดยอาจจะดึงผู้ให้บริการขนส่งเข้ามาเป็นตัวช่วยก็ได้นะครับ มาดูอันที่ 3 บ้างนะครับอัปเกรด Supply Chain Logistics อันนี้สำคัญเหมือนกันเพราะว่าต้องมีการยกระดับการขนส่งให้มีความพร้อมต่อการขยายไปสู่ช่องทางออนไลน์นะครับปัจจุบันก็จะมีทั้งสารพัดบริษัทเลยที่ให้บริการตรงนี้ถึงแม้ว่าช่วงนี้ก็อาจจะสะดุดเหมือนกันเพราะว่าพอมีผู้ใช้บริการเยอะๆเขาก็ทำไม่ทันเหมือนกันนะครับ มาที่ 4 นะครับ ขยายช่องทางโซเชียลมีเดียสถานการณ์นี้เป็นจังหวะดีทีเดียวที่จะขยายสื่อสารผ่านช่องทางนี้ให้ใหญ่ที่สุด การสร้าง Impact ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเป็นช่องทางที่ค่าใช้จ่ายน้อย มีประสิทธิภาพพอสมควร และมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้นทุกวันนะครับ จึงเป็นจังหวะที่ผู้ประกอบการต้องหันมาใช้ช่องทางนี้เป็นกลยุทธ์หลักให้มากขึ้นนะครับ เอาละครับ ก็ฟังกันมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าสาเหตุที่ภาคธุรกิจต้องเริ่มปรับตัว แล้วต้องเริ่มรับรู้กับสิ่งที่พี่มิ้งมาพูดกันในวันนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อมีอะไรเกิดขึ้น มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็ต้องมีการปรับตัวทั้งในชีวิตประจำวันของเรา รวมถึงคนทำธุรกิจ เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเรายังไม่ปรับตัวสุดท้ายเราก็อาจจะอยู่ไม่ได้นั่นเองครับ
Tech It Easy รู้ทันรู้ไว เข้าใจเทค